วันหนึ่ง ในขณะที่ทั้งสองท่านกำลังสนทนากันอยู่ หลวงพ่อเดิมก็บอกว่า เจ้ากวยเอ้ยข้าว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องจากกัน หลวงพ่อกวยท่านก็เลยฉงนแล้วบอกว่า อะไรกันขอรับท่านอาจารย์ กระผมนั้นยังมีอะไรที่ต้องเรียนอีกมาก ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าอาจารย์จะหมดวิชาแล้วที่จะสอนผม หลวงพ่อเดิมท่านเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ลองไปเอามีดหมอของเจ้ามาหาข้าที่กุฏินะ จะได้ลองดูกันว่าก้าวหน้าไปถึงแค่ไหนแล้ว ท่านพูดแล้วก็ส่งยิ้มให้ก่อนจะเดินจากไป ในคืนนั้นพระหนุ่มหลวงพ่อกวยก็เดินถือมีดหมอมาที่กุฏิตามที่หลวงพ่อเดิมท่านสั่ง เมื่อไปถึงก็พบว่าหลวงพ่อเดิมนั้นท่านนั่งรออยู่แล้ว เมื่อมองไปก็เห็นว่าท่านนำมีดหมอคู่กายมาวางไว้ที่หน้าตัก ข้างหน้ามีขันน้ำมนต์และเครื่องบูชาอยู่ ท่านหยิบเอามีดหมอมาวางพาดที่ขอบขันน้ำมนต์ก่อนจะบอกว่า เจ้ากวยดูนี่นะ แล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็อารัมภบทพระคาถาอยู่พักหนึ่ง สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีดหมอของท่านเริ่มเกิดอาการสั่น มันสั่นรัวๆ แล้วค่อยๆขยับ ขยับ ขยับทีละนิด แล้วก็ตกลงไปอยู่ในขันน้ำมนต์ ในที่สุดภาพที่เห็นนั้นก็ทำให้หลวงพ่อกวยถึงกับตาโต แต่ท่านก็ไม่ได้ตกใจสักเท่าไหร่ เพราะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ของตนเองนั้นเก่งกาจแค่ไหน เอาถึงตาของเจ้าแล้วทำให้ข้าดูหน่อย หลวงพ่อเดิมท่านบอกให้หลวงพ่อกวยทำให้ท่านดูบ้าง หลวงพ่อกวยท่านถึงกับพูดขึ้นว่า อะไรครับท่านอาจารย์ ผมจะทำได้ยังไงล่ะครับ หลวงพ่อกวยท่านก็งงอยู่ ท่านไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ท่านเรียนแต่การปลุกเสก การเสกเป่า การบังคับมีดให้ขยับลงขันน้ำมนต์นั้น จะทำยังไงล่ะทีนี้ วิธีทำก็ไม่เคยเห็น จะลองดูหน่อยละกัน ท่านก็หยิบเอามีดหมอที่เหน็บข้างเอวมาพาดบนขอบขันน้ำมนต์ แล้วท่านก็บริกรรมพระคาถา ทันใดนั้นเอง สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น มีดหมอของหลวงพ่อกวยท่านได้เกิดการสั่น สั่นและก็สั่น จนค่อยๆขยับทีละนิด ทีละนิด แล้วก็ตกลงไปอยู่ในขันน้ำมนต์ได้ ในที่สุดท่านแทบไม่เชื่อสายตาตนเองเลย เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าต้องทำได้ก็ไม่เชื่อ เอาละ แต่อย่าเพิ่งกลับ มาลองกันอีกสักทีดูสิ จะได้รู้ความก้าวหน้าของเจ้า หลวงพ่อเดิมท่านจะขอทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย แล้วท่านก็บอกว่า ต่อไปนี้ให้เอามีดทั้งสองคู่มาพาดไว้บนขอบขันน้ำมนต์ แล้วให้เพ่งจิตไปที่มีดของตนเอง มีดของใครขยับจนตกลงไปในขันน้ำมนต์ได้ก่อน คนนั้นชนะ หรือของใครดันมีดของอีกฝ่ายตกลงไปที่พื้นได้ก่อนก็ชนะเช่นกัน ท่านไม่ออมมือให้ การทดสอบวิชาของสุดยอดอาจารย์ผู้เข้มขลังอย่างที่สุดสองท่าน ผู้หนึ่งเป็นยอดอาคมแห่งเมืองสี่แคว และอีกผู้หนึ่งเป็นพระหนุ่มที่มีวิชาแปลกตาล้นเหลือ และจะก้าวขึ้นมาเป็นแถวหน้าอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ก็เริ่มขึ้น ทั้งหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวย นั่งพนมมือแล้วก็เพ่งสายตาส่งกระแสจิตอันแข็งกล้าไปที่มีดหมอของตนเองที่วางพาดขันอยู่ บริกรรมพระคาถาศาสตราวุธห้าประการของสำนักหนองโพอันลือลั่นทันใดนั่นเองมีดหมอทั้งสองเล่มก็บังเกิดการสั่นอย่างแรงมันสั่นแรงมากแรงถึงขนาดเสียงใบมีดหมอกระทบกับปากขันดังจนฟังได้ชัดมีดทั้งสองเล่มค่อยๆขยับเข้าหากันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนชิดกันมีดทั้งคู่ดันกันชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเสียงดังของมีดที่กระทบกันมีดของหลวงพ่อกวยที่ดูจะแรงดีเริ่มดันมีดของหลวงพ่อเดิมค่อยๆขยับจนใกล้จะตกขอบแล้วตกไหมตกไหมไม่ตกเหนียวครับหลวงพ่อเดิมท่านเพ่งจิตพักหนึ่งจนปลายมีดของท่านเริ่มตั้งลำได้และดันกลับมาดันมีดหมอของหลวงพ่อกวยให้ถอยขยับกลับดันจนถึงกลางขันแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะตกแล้วจะตกแล้วตกจนได้มีดของหลวงพ่อกวยถูกดันตกลงไปในขันน้ำมนต์มันสั่นอย่างแรงจนเสียงขันดังน้ำกระเพื่อมอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็สงบลงหลังจากพักหายใจหายคอได้สักพักหลวงพ่อกวยก็ยกมือพนมไหว้แล้วบอกกับหลวงพ่อเดิมว่ากระผมแพ้แล้วครับท่านอาจารย์หลวงพ่อเดิมท่านอมยิ้มแล้วกล่าวว่าแค่นี้เจ้าก็เยี่ยมมากแล้วไม่เคยมีใครดันมีดของข้าไปได้ไกลจนจะตกขอบขนาดนั้นเออแล้วลืมไปหรือเปล่าข้าบอกว่ามีดใครตกลงไปในขันน้ำมนต์ได้ก่อนก็ชนะเหมือนกันแล้วเจ้าจะแพ้ข้าได้อย่างไรเล่าหลวงพ่อเดิมท่านส่งยิ้มให้อีกครั้งช่างเป็นการทดลองวิชาที่เข้มขลังแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นไอของความอบอุ่นเสียจริงก็เป็นอันว่าการร่ำเรียนของยอดอาจารย์และลูกศิษย์ผู้เก่งกาจที่ได้ร่ำเรียนกันมานานถึงเจ็ดปีก็สิ้นสุดลงเนื่องจากหลวงพ่อเดิมได้เห็นว่าคงถึงแก่เวลาแล้วที่จะให้หลวงพ่อกวยได้ไปร่ำเรียนกับพระอาจารย์ท่านอื่นๆและเปิดโลกกว้างที่อื่นบ้างต่อมาท่านยังได้ร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์เลื่องชื่ออีกมากมายอีกหลายองค์ด้วยกันและนี่คือเรื่องราวแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของตำนานในการประสิทธิ์ประสาทวิชาในยุควัยหนุ่มของหลวงพ่อกวยคงไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วครับว่าเพราะเหตุใดหลวงพ่อกวยบ้านแคถึงได้เข้มขลังขนาดนี้ศิษย์เด่นถ้าได้อาจารย์ดีด้วยมันก็ยิ่งดีกำลังสองเป็นแบบนี้วันหนึ่งในขณะที่ทั้งสองท่านกำลังสนทนากันอยู่หลวงพ่อเดิมก็บอกว่าเจ้ากวยเอ้ยข้าว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องจากกันหลวงพ่อกวยท่านก็เลยฉงนแล้วบอกว่าอะไรกันขอรับท่านอาจารย์กระผมนั้นยังมีอะไรที่ต้องเรียนอีกมากผมไม่เชื่อหรอกครับว่าอาจารย์จะหมดวิชาแล้วที่จะสอนผมหลวงพ่อเดิมท่าน